ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Autumn X2 นะครับ วันนี้ผมได้มาสถานที่หนึ่งที่เป็น เออเหมือนเป็นสนามป่านะครับ มันไม่เชิงป่าไม้นะ เป็นสนามที่เขาปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ซึ่ง
อืม
ในคลิปเนี้ยมีเรื่องเล่ามาว่ามีผีอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแล้วแหละนะ ที่ทุกที่ต้องมีผีอยู่แล้วนะครับ แต่ในที่แห่งเนี้ย ผมว่ามันมีเรื่องเล่าเยอะเกินจนแบบต้องมาสำรวจแล้วนะครับ คือพวกเราเป็นพวกนักล่าผีอยู่แล้วนะ งั้นเราไปเริ่มสำรวจกันเลยนะ แถวๆนี้น่าจะยังไม่มีอะไร เราจะเข้าไปข้างในนะครับ เออ มีน้ำกระเด็นมา อยู่ดีๆก็มีน้ำกระเด็นออกมาเลย
น่าจะเคยมีบ่อน้ำอย่างนี้มั้ง แล้วเหยียบไปทีเดียวก็เลยกระเด็น
เออ ก็นึกว่าน้ำลายเช็คเลยเมื่อกี้
อืม
วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นเช็คนะครับ โอเค สำรวจไปเรื่อยๆนะ
ช่องผมล่มสลาย
ซึ่งในป่าแห่งเนี้ย มันไม่มีอะไรนะ ถ้าเราดูจากตรงนี้มันจะดูไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่เราจะสำรวจไปก่อนนะ เผื่อจะเจออะไรแบบแปลกๆนะ เช็คลองสังเกตไหม เราอยู่ในหมู่บ้านแห่งเนี้ย เราไม่เคย เราไม่เคยรู้เลยว่าเสียงที่ได้ยิน เสียงเนี้ย มันคืองานอะไร งานบวชเหรอ ถ้างานบวชมัน
อันนี้จัดงานศพ
งานศพเหรอ
อืม
อ๋อ ทำไมดูหลอนๆนะ ไม่รู้ท่านชมได้ยินเสียงหรือเปล่านะ คือผมได้ยินทุกวันเลยเวลาอยู่หมู่บ้านแห่งเนี้ย ที่นนทบุรีนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงโควิดนะ แต่ว่าเราอยู่ในป่าไม้สองต่อสองก็น่าจะไม่มีโควิดหรอกนะครับ ซึ่งป่าแห่งเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครมาหรือไม่มีเลยด้วยซ้ำนะ นอกจากเราไม่มีเลยครับในที่เนี้ย เมื่อกี้ผมโดนแมงมุมใยแมงมุมเกาะหัวนะ
ว้าว
นี่เป็นป่า ครั้งก่อนเรามาแล้วนะ
ใช่
เราเจอแมวเนี่ย
อ๋อ ครั้งนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปมาครับ ครั้งนั้นมาตรวจจับผี
ใช่
คือ ตรวจ อี เอ็ม เอฟ เกือบเจอนะฮะ
ใช่ แต่
ขึ้นสีส้มมั้ง
อืม
จำได้ อ่ะสัตว์ตีน
หนีครับหนีท่านชมเห็นเมื่อกี้ไหมครับ
เอ้ามันไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ไม่อยู่ เฮ้ย หายไปแล้วครับ เอาเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม
บุด
หายไปแล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะหาจริงๆ
หายไปแล้วครับ
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
เรารอดแล้ว ไม่รู้ดิมันพุ่งมาแล้วก็ตีกล้องเราเลยอะ
เป็นเหมือนอะไรนะ
เหนื่อย
มีเขาด้วยอ่ะ
ใช่ ดีที่เราหนีเรามาซ่อนทันนะครับท่านผู้ชมงั้นเราคงจะไม่รอดแล้วนะ
โอ้
แต่ผมว่า
จะบอกว่ามันซ่อนเก่งมากเลยนะ
<laughs> ซ่อนซ่อนซะแบบ ไม่แน่นะเราหันหลังไปอาจจะเจอมันก็ได้แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอก็ถือว่าโชคดีขนาดไหนแล้วนะครับ เช็คเอาเช็คหาย ท่านผู้ชมครับเช็คหาย เช็ค หายไปไหนอะเช็ค เฮ้ยเพื่อนผมหายเฉยเลยนะครับ หายไปได้ไงเนี่ย โอ้เพื่อนผมหายไปแล้วนะครับคือสถานที่แห่งนี้มันเป็นสวนร้างนะครับ ผมไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปยังไงนะ มีป้ายเขียนว่าห้ามเล่นฟุตบอลบริเวณนี้นะครับ ผมขอลองเดินไปสำรวจหาแป๊บนึงนะครับ ผมไม่เจอเช็คเลยนะ แล้วพ่อแม่เช็คจะเอาไงเนี่ย ถ้าผมไปกับเช็คแล้วเช็คหายอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เจอเลยครับท่านผู้ชม คือสำรวจมาครบทุกอย่างแหละ ตรงต้นไม้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็น่าแปลกอยู่พอสมควรนะครับ ท่านผู้ชมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคือผมหาน้องมาหลายนาทีแล้วก็ตกใจพอสมควรนะที่จักรยานเขายังอยู่แต่ว่าร่างของเขาหายไปแล้วนะครับ เอาไงดีครับผมไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยสำรวจหาต่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้แบบโคตรตกใจเลยนะอยู่ดีๆก็หายไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ